สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สวัสดี เพื่อนพี่น้องชาวรถบรรทุก ที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน ก็คือมหกรรมแข่งรถระดับ จะบอกว่าประเทศไหมก็น่าจะเป็นครั้งยิ่งใหญ่นะ ตั้งแต่เคยไปมา เพราะรถเข้าร่วมเยอะแยะครับ มีแต่คันหล่อๆนะครับ รถที่เขาที่เขาไม่เคยออกงานก็เยอะครับที่ไม่เคยแสดงตัว วันนี้ก็มาเฉิดฉายครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจสวัสดีครับวัดคืองามเจ
โอ้ยคือย่องกันครับแท้ คือรอแท้
อันนี้ก็รอรอ
<laughs> คือรอแท้คันน่ะ <laughs> เอาถือไปฐานโทรศัพท์เขาตลอดเลยเห็นชิบ อ๋อเขาจะเอาไปลองแล้วเนี่ย โอ้ยบริษัทแลนพาน้ำเลยเมื่อกี้เนี่ย ข้าจะแต่งตัวอยู่ เอาลืมล็อกรถอีกตั้งหาก เทรลเลอร์ก็จะเข้าลองใช่ไหมนี่ บอกกันหน่อยด้วยถ้าจะลองจะได้วิ่งทัน โอ้โทรศัพท์ผม stop ไม่ได้ด้วยต้องลากยาวเลยนะ มาแล้วเทรลเลอร์แน่นอน มาแน่ อันนี้คือเอามา warm นะครับเอามา warm ก่อน เหมือนไม่ใช่รถใหญ่อ่ะเหมือนเป็นรถเล็กอ่ะ
ไม่รู้จะถ่ายยังไงแล้ว
อาด
เจ็ดร้อย
โอ้โหเดิมๆญี่ปุ่นเลยไม่ได้ทำสีเลยสวยมากคันนี้สดมากครับ อันนี้เป็นตรงสถานที่เอาไว้วอร์มก่อน วอร์มก่อนที่จะลงสนามจริงๆครับคือตรงนั้นสนามจริงๆคือตรงนั้นครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้รถใหญ่เข้าได้หรือเปล่านะซุ้มตรงนั้นนะ หรืออาจจะเอาเฉพาะเลนตรงนี้ ไม่แน่ใจเพราะว่าซุ้มตรงนั้นต่ำมากเลย รถใหญ่น่าจะเข้ายาก เขาจะชิงไฟกันน่ะทดสอบชิงไฟว่าจะออกตัวกันแบบ ไฟลักษณะยังไงครับ เนี่ยเขารอไฟสัญญาณอยู่เสาไฟ น่าจะตรงนี้แหละ สนามรถบรรทุกน่าจะตรงนี้นะเพราะว่าถ้าจะไปรอดตรงนั้นคงจะรอดไม่ไหว
เสียงหอแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ โอ้ถ้าเลิกคันนั้นเสียงโหดดีคันเขียวๆอ่ะ
หัวหลากผู้หลาย
วันนี้มีแต่สายซิ่ง สายแรงเจ้าพ่อความแรงโดยเฉพาะเลยครับวันนี้ เพราะว่าเขามาประชันความแรงนะครับทั้งความสวยความแรงนะครับ ครบเซตเลย ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าเราแข่งกันอยู่ในสนามแข่งนะครับไม่ใช่ท้องถนนหลวงนะครับ จัดแข่งกัน อย่างถูกต้องนะครับ แรงกว่าก้านกล้วยอีกไหม ข้างนอกสนิมข้างในสนามหรือเปล่า
ทีมงานเลย
อันนี้ยืมคำคมเขามาใช้นะครับไม่ใช่ว่ารถพี่เขาด้วย ดูเบรกทีนี้ เราต้องไปถ่ายตอนจังหวะเขาเบรกตรงนู้น
สิบล้อกี่ตันนี่ขั้นไง
ตะบืนมันบืนมันบืน
เออรถมาเรื่อยๆ
นี่สัญญาณไฟมาแล้วเขาจะชิงไฟกันเขาก็เลยมาทดสอบกันก่อนนะครับว่า จะออกตัวชิงไฟได้หรือเปล่านะครับ ถ้าคำพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยเจ้าของรถด้วยนะครับบางทีเราก็เอาคำคมมาพูดเนาะไม่ได้ตั้งใจจะว่ากล่าวรถของท่านนะครับ เพราะว่ารถทีมงานนี้เราก็ทีมงานหัวใจรถบรรทุกเหมือนกันนะครับ ตะ เมื่อสิทธิ์แล้วตะสิไปคืนหันก็บ่อยพอดีปล่อยไฟเลยหันน่ะ เรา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 ต้องไปเอาจังหวะเขาเบรกไหมจังหวะเขาเบรก
เหมือนรถพี่เกียรติเลย
ถึงจะเหมือน
ขั้นเข้าน้ำโห อันนี้คือพนักงานอยู่ใน สนามเลย
โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไง เดี๋ยวเราต้องกลับฐานเราก่อนครับ บิ๊กช่อมสวยมากครับคันนี้หัวลาก หน้าเหลี่ยมอย่างสวย อ่ะเขาน่าที่จะให้เบรกไว้ก่อนหรือเปล่า มีประกาศนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถแต่ละคันกัน โทรศัพท์ก็ร้อนนะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าต่อเนื่อง มันอุณหภูมิเกินนะครับ เดี๋ยวจะเอาไป ชาร์จความเย็นก่อน เอาไปเข้าแอร์ก่อน เดี๋ยวออกมาใหม่ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ